เชื่อว่าหลายๆคนคงจะปวดหัวกับการรับมือกับลูกค้าที่มีหลากหลายประเภทถูกไหมครับ โดยลูกค้าแต่ละประเภทนั้นก็จะมีความสนใจและความต้องการที่แตกต่างกันไป การทำการตลาดนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำอย่างเดียวเพื่อที่จะตอบสนองลูกค้าทั้งหมดได้ หากคุณต้องการจะบรรลุเป้าหมายในการทำธุรกิจเพื่อให้ลูกค้า หันมาสนับสนุนแบรนด์ของคุณ ซึ่งนั่นก็คือคุณต้องรู้ว่าคุณกำลังรับมืออยู่กับลูกค้าประเภทใดนั่นเอง เรามาพบคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ The Popticles แหล่งรวมคอนเทนต์ดีๆด้านการตลาด การสร้างแบรนด์ การทำธุรกิจ และอื่นๆที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ผมป๊อป Preedee Nukulsomprattana ครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีรับมือกับลูกค้าทั้ง เก้า ประเภท ให้กลายมาเป็นผู้สนับสนุนแบรนด์กันครับ ประเภทที่ หนึ่ง ลูกค้ารายใหม่ ลูกค้ารายใหม่นั้นหมายถึงลูกค้าที่ซื้อสินค้าของแบรนด์คุณเป็นครั้งแรก โดยอาจจะรู้จักแบรนด์ของคุณจากการค้นหาข้อมูล สอบถามคนรู้จัก หรืออาจจะเจอกับโฆษณาของคุณจากแหล่งใดแหล่งหนึ่ง สำหรับลูกค้ารายใหม่บางคนอาจจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะครับ แต่บางคนนั้นก็พยายามที่จะศึกษาหาข้อมูลและเรียนรู้เพิ่มเติม กลุ่มลูกค้าประเภทนี้นะครับต้องการคำแนะนำหรือคำชี้แนะรวมไปถึงการสร้างประสบการณ์ที่ดีจนเกิดความประทับใจนั่นเอง และวิธีการรับมือกับลูกค้าประเภทนี้ คุณจำเป็นต้องตอบคำถามทั่วๆไปให้ได้นะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า การส่งอีเมลหรือข้อความต้อนรับในแบบส่วนตัวหรือที่เราเรียกว่า personalized นะครับ สามารถทำให้ลูกค้ารายใหม่นั้นรู้สึกได้ถึงความพิเศษ โดยอาจจะเป็นวิดีโอแนะนำการใช้สินค้า บทความที่น่าสนใจหรือข้อควรปฏิบัติต่างๆก็ได้ ใช้ Social Proof เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจกับแบรนด์ของคุณ เช่น การรีวิวจากลูกค้า หรือเรตติ้งที่ได้รับจากการใช้สินค้า มอบประสบการณ์ที่ดีผ่านงานบริการลูกค้าตั้งแต่การซื้อสินค้าครั้งแรก ประเภทที่สอง กลุ่มคนที่กำลังจะเป็นลูกค้าในอนาคต คนที่เข้ามาดูสินค้าของคุณแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆณตอนนี้นะครับ เนื่องจากอาจจะมีการลังเลหรือมีข้อมูลที่ไม่มากเพียงพอ แต่ที่แน่ๆก็คือกลุ่มคนเหล่านี้มีความสนใจในสินค้าของแบรนด์คุณอยู่พอสมควรครับ โดยอาจจะเข้ามาดูสินค้าผ่านทางหน้าเว็บไซต์ แต่ไม่ได้กดสั่งซื้อ หรือสมัครสมาชิกผ่านเว็บไซต์เพื่อรับข้อมูลสินค้าต่างๆ กลุ่ม potential customer เหล่านี้นะครับอาจจะปรากฏได้ในทุกๆ journey ของลูกค้าก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นของการรับรู้หรือที่เรียกว่า awareness นะครับ การพิจารณา consideration และการตัดสินใจหรือ decision นั่นเองครับ วิธีการรับมือกับลูกค้าประเภทนี้นะครับ ในขั้น awareness นะครับ ให้คุณสนับสนุนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่ช่วยแก้ pain point ของลูกค้าได้ โดยอาจจะทำเป็นบทความหรือ อีบุ๊กก็ได้ครับ ในขั้น consideration ให้คุณนำเสนอจุดขายที่โดดเด่น หรือนำเสนอ case study ดีๆ ที่จะช่วยให้เกิดการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ในขั้น decision ทำได้ด้วยการให้ทดลองสินค้า การพูดคุยเพื่อหาจุดที่ลูกค้าติดปัญหาอยู่ หรืออาจจะมี testimonial จากผู้ที่ใช้งานจริงมาสนับสนุนครับ รวมไปถึงการเตรียมพร้อมในการตอบคำถามอยู่ตลอดเวลา เพื่อสร้างความอุ่นใจและความมั่นใจ และหากเกิดจากประสบการณ์ที่ไม่ดีในการใช้เว็บไซต์นะครับ หรืออาจจะเป็นจุดสัมผัสอื่นๆของลูกค้า คุณก็จำเป็นจะต้องปรับแก้ user experience ให้ดีที่สุดโดยเร็วนั่นเองครับ ประเภทที่ สาม ลูกค้าที่มาดูสินค้าแต่ไม่ซื้ออะไรเลย หรือที่เราเรียกว่า window shopping customers ครับ ลูกค้าประเภทนี้นิยมเข้ามาเลือกดูสินค้าของคุณนะครับ แต่ไม่มีความตั้งใจจะซื้อสินค้าใดๆเลยครับ ก็เปรียบเสมือนว่ามาดูสินค้าผ่านหน้าต่างร้านค้าแล้วก็ฟินได้นะครับ กลุ่มผู้ซื้อเหล่านี้นะครับไม่มีข้อผูกมัดมากนัก และแบรนด์ของคุณก็ไม่น่าจะใช่แบรนด์เดียวที่พวกเขาดูอยู่ครับ พวกเขาอาจจะต้องการมาช้อปปิ้งเพื่อความสนุกสนานเพียงเท่านั้น วิธีรับมือกับลูกค้าประเภทนี้นะครับสามารถดึงได้ด้วยวิธีการทำ remarketing ครับ โดยหากคนกลุ่มนี้เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ แต่ไม่ได้ซื้อสินค้าใดๆเลย ก็ควรจะส่งอีเมลนะครับหรือซื้อโฆษณาในรูปแบบต่างๆ ผ่านทั้งออนไลน์และโซเชียลมีเดียเพื่อดึงให้พวกเขากลับมาพูดคุยกับทีมงานและทีมสนับสนุนให้มากที่สุดนั่นเองครับ อาจจะส่ง proactive message นะครับเพื่อกระตุ้นและสร้างให้เกิดยอดขาย เช่น รหัสส่วนลดข้อเสนอพิเศษบางอย่าง รวมไปถึงถ้าเกิดเป็นหน้าร้านนะครับ อาจจะถูกกระตุ้นด้วยโปรโมชั่นบางอย่าง ก็สามารถที่จะเปลี่ยนใจลูกค้าประเภทนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ประเภทที่ สี่ ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้ออย่างแน่นอน ลูกค้าประเภทนี้นะครับเรียกได้ว่ามีความตั้งใจจะซื้อสินค้าอย่างชัดเจนแล้วครับ โดยได้ทำการหาข้อมูลสินค้าที่ต้องการมาอย่างดี และกำลังมองหาประสบการณ์ดีๆ ในการซื้อสินค้า รวมถึงอะไรก็ตามที่มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากมากนัก ซึ่งนั่นก็เป็นหน้าที่ของทีมงานนะครับ ที่จะงัดเอาทักษะด้านการบริการลูกค้ามาใช้ เพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นผู้ซื้อสินค้าตัวจริงให้ได้ในทันทีครับ วิธีการรับมือกับลูกค้าประเภทนี้นะครับ เพื่อสร้างให้เกิดความมั่นใจว่าจะซื้อสินค้าได้ในทันที ก็อาจจำเป็นจะต้องนำเสนอเหตุผลที่ช่วยให้ซื้อสินค้าได้โดยไม่ต้องลังเลใดๆเลยนะครับ เช่น การเปรียบเทียบว่าดีกว่าแบรนด์อื่นๆในตลาดอย่างไร ขั้นตอนของการซื้อสินค้าก็จะต้องมีความสะดวกรวดเร็วครับ มีให้เลือกหลากหลายวิธีนะครับ โดยอย่าให้เกิดประสบการณ์แย่ๆในกระบวนการนี้ครับ รวมไปถึงการบริการลูกค้านั้นต้องรวดเร็วนะครับ ไม่ปล่อยให้คำถามต่างๆนั้นเงียบไป การบริการหลังการขายก็จะต้องสนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันครับ ประเภทที่ ห้า ลูกค้าที่ยึดติดกับโปรโมชั่นครับ ลูกค้าประเภทนี้นะครับจะมีแรงจูงใจให้ซื้อสินค้าในช่วงของการลดราคาหรือมีของแถมเป็นหลักครับ อันที่จริงแล้วลูกค้าประเภทนี้ถือว่ามีการรับรู้ถึงคุณค่าของสินค้านะครับ แต่ก็ยังจะรอนะครับเพื่อให้ถึงช่วงเวลาลดราคาอยู่ดีครับ พยายามหาข้อมูลต่างๆ มาเพื่อ support ดูว่าจะหาราคาดีที่สุดในช่วงไหนนะครับ ลูกค้าประเภทนี้ถือว่ายังไม่มีbrand loyalty อย่างสูงสุดนะครับ แบรนด์จำเป็นต้องทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าในระยะยาวให้ได้ และซื้อในปริมาณมากๆครับ วิธีการรับมือกับลูกค้าประเภทนี้นะครับ แม้ว่าจะเป็นการลดราคาหรือมีดีลพิเศษแล้วก็ตามนะครับ คุณยังจำเป็นจะต้องนำเสนอคุณค่าและประโยชน์ที่ได้รับให้ได้มากที่สุดครับ อาจจะนำเสนอทางเลือกในการขนส่งสินค้าที่รวดเร็วนะครับ การชำระเงินที่รวดเร็วและปลอดภัย รวมไปถึงถ้าจะรักษาลูกค้าให้อยู่กับคุณได้ในระยะยาวนะครับ คุณจำเป็นจะต้องทำ loyalty program และมอบสิทธิพิเศษอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ประเภทที่ หก ลูกค้าที่จงรักภักดี ลูกค้าประเภทนี้นะครับถือเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่กับแบรนด์ไปตลอดในระยะยาวครับ ซึ่งถือว่าเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ เพราะสาเหตุจากการที่ลูกค้านั้นเกิดความประทับใจในสินค้าของแบรนด์คุณแล้วกลับมาซื้อซ้ำอยู่เรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นผู้สนับสนุนหลักและเป็นกระบอกเสียงบอกต่อประสบการณ์ดีๆให้กับคนอื่นนั่นเอง สิ่งที่ลูกค้าประเภทนี้ต้องการก็คือความเป็น personalize หรือการได้รับการดูแลเป็นพิเศษแบบเฉพาะเจาะจงที่ไม่เหมือนใครครับ วิธีการรับมือกับลูกค้าประเภทนี้นะครับ คุณควรจะมอบสิทธิพิเศษด้วย loyalty program และมอบรางวัลสุดพิเศษในเทศกาลต่างๆ ช่วงเวลาต่างๆ ครับ นำเสนอ Exclusive Event หรือว่า Exclusive Product ให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์เป็นคนแรกๆ ส่งอีเมลหรือ เอส เอ็ม เอส แบบ Personalized นะครับ ส่วนบุคคลไปให้กับลูกค้าในวันเกิดและวันสำคัญอื่นๆ รวมไปถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือการต้อนรับและสนับสนุนลูกค้าอย่างรวดเร็วทันใจนั่นเองครับ ประเภทที่ เจ็ด ลูกค้าแบบหุนหันพลันแล่น ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้ออย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อมีอะไรสะดุดตาในทันที โดยไม่ได้มีการวางแผนอะไรไว้ล่วงหน้าเลย โดยส่วนใหญ่จะถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์เสมอนะครับ พวกเขาไม่ต้องการการโน้มน้าวใจอะไรมากนักในการซื้อ และไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์อะไรมากมายในการซื้อ สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือวิธีที่ชัดเจนและง่ายดายนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าอารมณ์แบบอยากจะได้ก็ต้องได้เดี๋ยวนี้นะครับ วิธีการรับมือกับลูกค้าประเภทนี้นะครับ ก็คือคุณต้องมีการช่วยเหลือที่ครอบคลุมครับ เพราะลูกค้าเหล่านี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีคำถามเพิ่มเติมเสมอนะครับ การมีศูนย์ช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ จึงมีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาที่พวกเขากำลังอาจจะเผชิญอยู่ก็ได้ ลูกค้าประเภทนี้นะครับจะถูกกระตุ้นโดยธรรมชาติ ดังนั้นการสร้างประสบการณ์ของลูกค้านะครับ หากเป็นเว็บไซต์ก็จำเป็นต้องง่ายต่อการค้นหา เพื่อเป็นตัวกระตุ้นตั้งแต่การซื้อครั้งแรกไปยันการซื้อในอนาคตครับ ประเภทที่ แปด ลูกค้าที่เกรี้ยวกราด ถือว่าเป็นหนึ่งในประเภทลูกค้าที่แบรนด์และธุรกิจไม่อยากจะเจอนะครับ เพราะลูกค้าประเภทนี้มีความไม่พอใจในแบรนด์ของคุณค่อนข้างสูงครับ โดยอาจจะเกิดจากสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพหรือประสบการณ์แย่ๆในด้านอื่นก็ได้ เช่นการโฆษณาที่ไม่ชัดเจนนะครับ พนักงานขายไม่ใส่ใจ ทีมบริการลูกค้าไม่ให้คำตอบที่แน่ชัด คุณต้องเข้าหาลูกค้าด้วยความเข้าอกเข้าใจครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีใครสักคนอยู่เคียงข้าง และต้องหาวิธีแก้ไขให้รวดเร็วมากที่สุดครับ วิธีรับมือกับลูกค้าประเภทนี้นะครับ ก็ต้องสื่อสารด้วยความเข้าอกเข้าใจ และเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้ระบายความในใจให้รับฟังอย่างใจเย็นนะครับ ตอบสนองอย่างรวดเร็วในทุกๆปัญหาที่ลูกค้าพบเจอรีบแก้ไขให้เสร็จอย่าให้ลูกค้ารอ อาจจำเป็นต้องแก้ไขด้วยการชดเชยบางสิ่งนะครับ เช่นอาจจะต้องมีคูปองส่วนลดสินค้านะครับ การมอบของขวัญบางอย่าง ตรวจสอบทุกช่องทางให้พร้อมนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในงานบริการหลังการขายนั่นเองครับ ประเภทที่ เก้า ลูกค้าที่ลาจาก ลูกค้าประเภทนี้เคยมีความสัมพันธ์อันดีกับแบรนด์ของคุณนะครับ แต่ณวันใดวันหนึ่งนั้น ก็เกิดตีตัวออกห่างจากแบรนด์ของคุณครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากหลากหลายสาเหตุ แต่ไม่ถึงขั้นเปลี่ยนไปกลายเป็นประเภท angry customer นะครับ เช่น ใช้สินค้าแล้วไม่ประทับใจจริงๆนะครับ ลูกค้าคำนึงถึงเรื่องของงบประมาณที่จำกัด หรืออาจจะเจอข้อเสนอพิเศษจากคู่แข่งนะครับ วิธีการรับมือกับลูกค้าประเภทนี้นะครับ หากคุณยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมลูกค้าถึงตีตัวออกห่าง คุณควรทำการสำรวจความคิดเห็นเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง และนำกลับมาแก้ไขครับ พูดคุยกับลูกค้าในลักษณะของ proactive ครับ เพื่อนำเสนอประโยชน์ของสินค้าว่าจะช่วยลูกค้าได้อย่างไร โดยไม่ต้องรอให้ลูกค้าเข้ามาถามคุณครับ สุดท้ายนะครับคือนำเสนอดีลสุดพิเศษนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ครั้งใหม่ โดยอาจจะเป็นส่วนลดโปรโมชั่นหรือทำ loyalty program ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ลูกค้าเหล่านี้นะครับกลับมาหาคุณนั่นเองครับ ทั้งหมดนะครับก็เป็นลูกค้าทั้ง เก้า ประเภทนะครับที่คุณอาจจะเจอในการทำธุรกิจนะครับ พร้อมกับมีวิธีรับมือเบื้องต้นนะครับ ให้คุณเปลี่ยนจากลูกค้าที่รู้สึกไม่ดีกับเรานะครับ กลายมาเป็นรู้สึกดีกับเรา แล้วก็สนับสนุนแบรนด์ของคุณไปตลอดนั่นเองครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ เกี่ยวกับการตลาด การสร้างแบรนด์ และการสื่อสารจากผมป๊อป Preedee Nukulsomprattana ครับ สวัสดีครับ